สวัสดีค่ะ TSM 11 เอล่า นิรชา ดอลลิง Thai super model 2024 ค่ะ
คัมแบ็กรันเวย์อย่างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับการประกวดไทยซูเปอร์โมเดล 2024 ที่กลับมาเรียกเสียงฮือฮาอย่างมากมาย และผู้ที่คว้าตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล 2024 ได้แก่ TSM 11 เอล่า นีรชา ดอลลิง สาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ อายุ 21 ปี นอกจากนี้เธอยังคว้ารางวัลพิเศษอีก 2 รางวัลคือ Miss or Mr. Confident by Mitsubishi Xpander HEV และรางวัล Photogenic Model อีกด้วย โดยเจ้าตัวเผยความรู้สึกว่า รู้สึกว่าวันนี้ทำได้เต็มที่มากๆ ตั้งแต่โชว์แรกมาจนโชว์สุดท้าย รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้เป็นไทยซูเปอร์โมเดล 2024 วินาทีที่ประกาศผลแล้วเป็นชื่อเรา ก็รู้สึกว่าฉันทำสำเร็จแล้ว ฉันได้เป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่ฉันฝัน รู้สึกดีใจมาก และเธอยังกล่าวตบท้ายว่าจะพัฒนาตนเองต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ